สวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะเดินทางไปกับชีวประวัติและมรดกทางวรรณกรรมของวิกตอร์ อูโก นักเขียนชาวฝรั่งเศสผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ชีวประวัติ เส้นทางแห่งความเป็นอัจฉริยะ กำเนิดและช่วงเยาว์ วิกตอร์ อูโกเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ในเมืองเบซองซง ประเทศฝรั่งเศส เกิดมาท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง แต่มีพรสวรรค์ทางวรรณกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ เส้นทางชีวิตทางวรรณกรรมและการเมือง เริ่มเขียนบทกวีตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเขียนสำคัญของลัทธิโรแมนติก ต่อสู้เพื่อเสรีภาพและต่อต้านระบอบเผด็จการ ถูกเนรเทศออกจากประเทศฝรั่งเศสเป็นเวลานาน สิบเก้า ปี งานเขียน หัวใจของการต่อสู้และมนุษยธรรม หลักการสำคัญในงานเขียน หนึ่ง การต่อสู้ทางสังคม วิพากษ์วิจารณ์ความอยุติธรรม เรียกร้องสิทธิของคนชั้นล่าง สอง มนุษยธรรม นำเสนอความเมตตาและความเข้าใจ ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน สาม อำนาจของภาษา ใช้วรรณกรรมเป็นเครื่องมือเปลี่ยนแปลงสังคม สร้างพลังผ่านตัวอักษร คำประพันธ์สำคัญ ปรัชญาแห่งชีวิต เสรีภาพไม่ใช่การทำตามใจตนเอง แต่เป็นการที่เราเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น ความยุติธรรม การลงโทษที่ไร้มนุษยธรรมคือการฆาตกรรมภายใต้เงาแห่งกฎหมาย บทเรียนชีวิตจากอูโก้ หนึ่ง กล้ายืนหยัด ไม่ยอมแพ้ต่อการกดขี่ ปกป้องความเชื่อของตนอย่างหนักแน่น สอง พลังแห่งปัญญา ใช้ปัญญาและภาษาเป็นอาวุธ สร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม สาม เมตตาและเข้าใจ มองเห็นคุณค่าของมนุษย์ ให้โอกาสและความหวังแก่ผู้ถูกกดขี่ บทท้าทาย นำแนวคิดไปใช้ หนึ่ง เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สอง กล้ายืนหยัดเพื่อความถูกต้อง สาม ใช้ปัญญาแก้ปัญหา สี่ เปิดใจรับฟังผู้อื่น บทส่งท้าย มรดกแห่งความหวัง อูโก้สอนเราว่าชีวิตคือการต่อสู้ การเรียนรู้และการให้โอกาส การศึกษาคือสิ่งที่จะช่วยส่องสว่างโลก ขอบคุณท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ